รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมัง ชินะปัญช
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกล 15 ปีแล้วค่ะสำหรับการเดินทางไปตามวัดต่างๆของรายการส่องธรรมและวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในรายการวันนี้ค่ะ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับผู้รับชมรับฟังในรายการมีคำพูดว่า เปรียบประทีปโคมทองสาดส่องฟ้า เปรียบจันทราสุรีมณีแสง เปรียบเข็มทิศชี้ทางอ้างแสดง เปรียบร่มแห่งพฤกษาคำว่าครู ชื่อว่าครูต้องรู้ดีทุกทีท่า ทุกลีลาพูดถามงามเลิศหรู อนาคตสดใสในวิญญู หากขาดครูโลกและชาติเหมือนขาดใจ ท่านผู้รับชมรับฟังทั้งหลาย สอนมีพิษ ศิษย์มีครูก็เหมือนงูมีพิษ นักปราชญ์ท่านพูดไว้ ฉะนั้นศิษย์มีครูก็เหมือนกับสอนมีพิษและเหมือนกับงูมีพิษต้องมีความศักดิ์สิทธิ์และสูงส่งตัวนี้ถือว่าสำคัญมาก เราทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ว่าศิษย์มีครูทั้งนั้น ครูมิใช่เฉพาะครูสอนหนังสือในโรงเรียนอย่างเดียว แม้ครูดนตรี ครูภูมิปัญญาไทยสอนเรื่องการทำไร่ไถนาการปลูกผัก อะไรต่างๆนานาก็เป็นครูแม้ที่สุดครูกลองยาวอะไรทำนองอย่างเนี้ย ก็ล้วนแต่มีครูทั้งนั้น และมีครูก็ไม่ว่าจะเป็นลิเกเป็นดนตรีเป็นอะไรก็ต้องมีครูก็ต้องมีไหว้ครู ถามว่าไหว้ครูไหว้ทำไม เพราะว่าครูเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับศิษย์ทุกคน ประการที่สองครูนั้นสอนศิษย์โดยไม่ปิดบังอำพราง ประการที่สามครูสอนศิษย์โดยไม่เบื่อหน่ายปากเปียกปากแฉะก็ยังตั้งใจสอน ประการที่สี่ครูสอนศิษย์โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ว่าศิษย์นั้นจะเป็นคนยากคนจนคนสวยคนไม่สวยคนหล่อคนไม่หล่อ ทุกคนครูตั้งใจสอนให้มีความรู้เหมือนกันหมด และสุดท้าย ครูนั้น ช่วย ดูแลศิษย์แม้จะจบออกไปแล้วศิษย์ไปทำงานที่ไหนช่วยติดต่อ สถานที่นั้นๆให้และยามศิษย์มีเพศภัยครูก็ปกป้องช่วยคุ้มครองตลอดเวลา เรียกว่าเป็นครูให้กับศิษย์ตลอดชีวิต นี่แหละความเป็นครู เมื่อลูกศิษย์รู้ว่าครูดีอย่างนี้ ให้สิ่งดีๆสู่ชีวิตให้วิชาความรู้เอาไปประกอบสัมมาชีพในการดำเนินชีวิตเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวฉะนั้นขอให้เราทุกคนว่าพ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูก ลูกจะต้องเคารพกราบไหว้อยู่เสมอถ้าเราไม่ได้พ่อแม่เราคงไม่มีวันนี้เรามีวันนี้ได้เพราะมีพ่อมีแม่ตั้งแต่ผมจดปลายเท้าพ่อแม่ให้มาหมดเลยสมบัติอันนี้ นะตั้งแต่ผมจดปลายเท้าเลยพูดให้สั้นลงก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ฉะนั้นลูกจะต้องเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจไปทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ตาก็ดูในสิ่งที่ควรดูอย่าไปดูแบบดูถูกดูหมิ่นใคร หูก็ฟังในสิ่งที่ควรฟังจมูกก็ดมกลิ่นในสิ่งที่ควรดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสในสิ่งที่ควรลิ้มรส ในการถูกต้องสัมผัสก็เช่นเดียวกัน อะไรถ้ามันเกินพอดีเราไม่สำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะทำให้เกิดเหตุเพศภัยต่างๆนานาได้นั้นขอให้เราเนี่ยต้องสำรวมระวังตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราสำรวมระวังแล้วการกระทำอะไรมันก็เป็นไปตามทำนองครองธรรมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญขอให้เราทุกคนนึกไว้เสมอว่าเราเป็นศิษย์มีครูก็เหมือนงูมีพิษ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญขอบุญกุศลนี้จงเป็นปฏิพรย้อนตอบสนองให้ท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ได้นำอาหารหวานข้าวมาก็ดีนำข้าวสุกข้าวสารมาก็ดีเครื่องกีฬาก็ดีดินสอปากกาสมุดทุกสิ่งทุกอย่างหรือเครื่องครัวขอให้ทุกท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติร่ำรวยทุกภพทุกชาติมีสติปัญญาดีทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติบุญกุศลที่ทุกท่านมาร่วมถวายสิ่งของต่างๆอุปถัมภ์ค้ำชูวัดสระแก้วขอให้คลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัยมีดวงตาสดใสมีดวงใจเบิกบานโดยทั่วกันขอเจริญพร
สำหรับเหล่าพุทธศาสนิกชนแล้วนะคะ การได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะในรูปแบบของการเป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้างถาวรวัตถุ หรือสิ่งใดก็ตาม สิ่งนั้นนำมาซึ่งความสุขใจ และแน่นอนค่ะ รายการส่องธรรมจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางแบบนี้สำหรับท่านผู้ชมทั่วประเทศและทั่วโลกต่อไป วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ